สมุนไพรที่เกิดจากภูมิปัญญาไทย ได้รับการพัฒนาให้ทันยุคทันสมัย และกำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในปัจจุบัน ตั้งแต่การระบาดของโควิด-19 ในช่วงปี 2563 ที่ผ่านมา กระทรวงสาธารณสุขได้ส่งเสริมให้มีการนำสมุนไพรไทยมาใช้ในการรักษาผู้ป่วยโควิด-19 ร่วมกับยาแผนปัจจุบัน อีกทั้งยังได้มีการผลักดันสมุนไพรไทย ได้แก่ฟ้าทะลายโจรและกัญชา เข้าสู่บัญชียาหลักแห่งชาติ และได้มีการจัดทำแผนแม่บทแห่งชาติ ว่าด้วยการพัฒนาสมุนไพรไทยจำนวน 2 ฉบับ ทำให้ปัจจุบันสมุนไพรไทยไม่ได้เป็นแค่ตัวช่วยในการรักษาหรือบรรเทาโรคเท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมยาและเศรษฐกิจของไทย ตั้งแต่ระดับชุมชนจนถึงระดับประเทศอีกด้วยครับ ยังมีอีกหลายบทความสุขภาพดีๆ ติดตามได้ที่รายงานสุขภาพคนไทย ผ่านทางเว็บไซต์ www.thaihealthreport.com และทางออนไลน์ได้ที่นี่ ข้อมูลสุขภาพดีๆ อ่านได้ที่รายงานสุขภาพคนไทย